สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป มาลัดเลาะแถวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทนะครับ จากออกจากถนนจันทร์ทองเอี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนก็เป็นแค่ซอยนะฮะแต่หลังๆมาก็ กลายเป็นถนนนะครับ ซึ่งถนนตรงนี้เนี่ยก็ จากเดิมที่แอดเคยมาเนี่ยก็คือเขาจะทำ นาปลูกข้าวด้วยนะครับ แล้วก็มีปลูกผัก หลังๆมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วมีแต่หมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ตึกคอนโดขึ้นพรึบพรับนะครับ ถามว่าถนนจันทองเอี่ยมนี่ อยู่ตรงไหนก็ เป็นถนนเชื่อมนะครับ ระหว่าง บางบัวทองกับบางใหญ่ จะมาบางใหญ่หรือว่าบางบัวทองเนี่ยได้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ คือถนนเส้นนี้เป็นถนนเข้าสู่ตัวเมือง บางบัวทอง หรือว่าอำเภอบางบัวทองนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ก็คือ แอดเองนี่เคยมาก็นานแล้วพอสมควรแต่ว่า ลองมารอบนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะมาดู แนวทางหรือว่าตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์เนี่ยเขายังเป็นยังทำมาค้าขายแบบไหนบ้างมีอะไร เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ ดูมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เข้าสู่เขตเทศบาล เมืองบางบัวทอง ก็ดูสังเกตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปกติก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวคืบหน้าก็จะเป็นการทำมาค้าขายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มาในแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือ จะ สไตล์เดิมก็หมายถึงว่าทำมาค้าขายร้านค้าเนี่ยก็เป็นในแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์นี่มี2ชั้น3ชั้น5ชั้นก็มีนะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีตึกสูงขึ้นหรือเปล่า แต่เท่าที่ผ่านมายังไม่มีนะครับ ก็จะมีบ้างเหมือนกัน แต่ที่สร้างใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่ตึกสูงก็เป็นตึกแถวธรรมดา ก็สูงก็ประมาณ4ชั้นถึง5ชั้นตรงนี้ ก็คือ3ชั้น4ชั้น5ชั้นนี่แหละเท่าที่สังเกตนะครับ จะไม่มีตึกหรือว่าคอนโดหรูหราสูงขึ้นมาเพราะว่า เป็นไปได้ว่าหนึ่งเนี่ยเขาเป็นในรูปแบบของ เป็นยังเป็นตัวอำเภออยู่ฉะนั้นเนี่ยก็จะ เป็นที่นิยมก็นี่แหละเป็นร้านค้าร้านรวงกันธรรมดา ที่เห็นนี่แหละเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือตลาดสดนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็อยู่ยงคงกระพันนะครับ เพราะว่าตลาดสดแบบ บ้านๆก็เป็นที่นิยมนะครับ และหลังจากนั้นก็ ข้ามสะพาน ตรงนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของอีกฝั่งที่จะข้ามสะพานไปตรงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง จากเดิมนะครับก็คือมีการสร้าง หมู่บ้านจัดสรร แล้วก็ สร้างตึก อาคารพาณิชย์เพิ่มเติมแต่ก่อนนี่มีตึกเดียวเนี่ย ตึกเลยตึกสีแดงไปเนี่ยก็คือมีกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็สร้างกันเต็มทั้งสองฝั่ง เหลือเพียงฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นที่ว่างเปล่า ที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนในฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะ ขึ้น ตึกแถวนะครับใช้คำว่าตึกแถวนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตึกสูงเพราะว่าเป็นในส่วนของตัวอำเภอ ก็การทำมาค้าขายนี่ฮะแต่ก่อนเนี่ยจะมีแค่ตึกหย่อมตึกนี้ตึกเดียว แล้วก็วิ่งบนถนนบางกรวยไทรน้อยมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนนี้ก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอหลังจาก ให้หลังประมาณ 5-10 ปีเนี่ยที่ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้ ก็มี ตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ขึ้นพรึบเหมือนกัน ตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของบางบัวทองเช่นเดียวกันนะครับก็ดูกันมาเรื่อยๆครับตรงนี้ แล้ว ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแอดมาเนี่ยตรงนี้ยังเป็น สี่แยกนะครับตัดระหว่างกาญจนาภิเษกกับนี่แหละบางกรวยไทรน้อย จนกระทั่งเขาสร้างสะพานข้ามตรงนี้แอดก็ยังมาทันนะทันตรงที่เขากำลังก่อสร้างด้วยแล้วก็เคยได้ใช้มาแล้วนะครับตรงนี้ก็ กลับที่เดิมนะครับก็คือกลับไป มาสู่บางบัวทองเพราะว่าไม่ได้ไปบางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ตัว อำเภอบางบัวทองเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็เป็นขาออกที่จะไปโน่นเลยนะครับไป รัตนทิเบศรนะครับก็ จะเห็นว่า ยัง มีตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ที่ดำเนินกิจการกันตามปกติ ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะเป็นได้ว่ามันในส่วนของตัวอำเภอนะครับเขาก็ จะต้องมาสไตล์แนวนี้แต่ว่า ในส่วนของการเป็นอยู่เนี่ยอำเภอบัวทองนี่ก็จะมีชื่อเลยนะครับในเรื่อง หมู่บ้านจัดสรรนะครับบ้านเดี่ยวทั้งบ้านทาวน์เฮาส์เดี่ยวบ้านแฝด คอนโดก็มีประปรายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นี่เขาจะ เน้นบ้านเดี่ยวก็คือเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนบางบัวทองก็คือโซนที่อยู่อาศัยนะครับ สรุปนะครับในส่วนของ อำเภอบางบัวทอง ในเรื่องราวของตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมปกติยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับตรงนี้ก็ ยัง ทำมาค้าขายกันในรูปแบบตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ ตามปกตินะครับไม่มีตึกสูงขึ้นมาแทรก ครับต้อง คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ อำเภอบางบัวทอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ยังเหนียวแน่นแล้วก็ทำกิจการตามปกตินะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ